สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พามาชมองค์นี้นะครับผมเป็น พระเนื้อ ดินนะครับผม ที่มาพระก็ไม่ชัวร์นะครับก็ไม่แน่ใจจากหลายๆที่นะมันมีคล้ายๆกันนะครับ เป็นพระสมเด็จใบโพธิ์นะครับ หลังยันนะแต่ว่า ไม่เป็นกุเก่านะครับที่มาผมยังไม่ชัวร์เลยยังไม่กล้ารับประทานนะครับนี่นะฮะ แต่เรามาดูเรื่องของเนื้อหาสาระเนื้อพระกันก่อนนะครับ เนี่ยครับ น่าเป็นพระสร้างในยุคกลางๆนะครับ ดินนี่คือ แห้งแล้วนะครับ นะ ราคาองค์นี้ก็ไม่รู้นะครับผมราคาไม่มีเพราะว่าไม่ได้ขายก็หยิบมาให้ดูกันนะครับเผื่อใครทราบนะว่าเป็นพระ วัดไหนบ้านใครก็คอมเมนต์บอก ช่องด้วยเพราะว่าผมก็ได้มาแบบงงๆองค์นี้ครับแต่ว่าผมดูเนื้อพระก็อยากเป็นเนาะ ชอบก็เลยเช่าหามานะครับ กับองค์นี้นะครับนี่ สวยๆเลยสมเด็จใบโพธิ์นะครับ เป็นรูปพระนั่งโยนใบโพธิ์นะครับฐานหนึ่งชั้นนะ สวยๆ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับสวัสดีครับ